เก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับผมเข้าถึงร้านแล้วนะครับ ใครจะมีของสะสมเข้ามาขายก็เอาเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าพระเครื่องพระบูชา เครื่องเงินเครื่องลายครามนะครับโสมกระป๋องกระเพาะปลาเหล้าเก่านะครับ ทางร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อรับเช่าทั้งหมดนะครับ add ID ไลน์ @burin888 ถ่ายรูปเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ หรือว่ามั่นใจว่ามีของเยอะแล้วผมรับซื้อนะครับ มีตรงตามคลิปที่ผมทำรับซื้อนะฮะก็เอาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านสาขาคลองถมเซ็นเตอร์ตรงถนนวรจักรตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์นะครับ เข้ามาคลองถมนะครับ จะเจอป้ายศูนย์พระเครื่องแล้วจะเจอป้ายร้านเก่งอย่างนี้นะครับ นะฮะป้ายใหญ่ๆนะครับ ในร้านผมนะฮะเดินเข้ามาได้เลยนะครับ ผมอยู่ต้นๆหน้าพลาซ่าเลยนะครับ ไม่ยากครับผมเข้ามาได้เลยนะ มีอะไรจะขายเอาเข้ามาได้เลย เปิดร้านถึง5 โมงเย็นทุกวันนะครับ วันนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่จะขายของกับทางร้านนะครับ ทางร้านไม่มีการเรียกเก็บค่าใบรับรองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมถ้าเรียกเก็บค่าใบรับรองอะไรต่างๆ ก็คือมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับ ผมนะทางร้านรับซื้อคือจ่ายเงินให้กับลูกค้าอย่างเดียว ไม่มีการเรียกเก็บเงินกับลูกค้าใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ